นี่นะครับ สวัสดีครับเนาะเข้าสู่ช่องแดง ชาแนลนะมาดูการเตรียมงานนะโอ้โห เสียบลูกชิ้นจะขายนะนี่เนาะ
2 ไม้ 5 บาท
ว่าโอ้โห
ไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อไม่ได้ขาย
ว่า
เราก็ย่าง
ฟรี
อ๋อ
กินด้วยกันนี่แหละ
ย่างกินเนาะ นี่นะครับ
คือใครจะกินในย่างเอา
โอ้ย่างเอานะโอ้โห
แล้วก็จะตั้งเตาไว้นะคะ มีถ่านด้วย มีเตาอันนั้นด้วย
นี่นะบรรยากาศวันนี้โอ้โห
เรียกไปด้วยกินไปด้วยแบบร้อนๆเลยค่ะ
ผมกลัวใคร
พี่ดอนถึงไหนแล้วคะยังไม่เห็นพี่ดอนจ้า
นะกลัวใครทะลึ่งเอา
ออกมาแล้ว
ก้นบุหรี่ดีดใส่ในกองฟางนี่จังเลยเนี่ย
แม่เขาลงแบบลูก โป่งค่ะ
<laughs> ดูไม่เจิดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยให้เขาแข่งขันค่ะเดี๋ยวเปิดเพลงให้เขาแข่งก่อนเลย มีรางวัลให้เลย
รางวัลตอนนี้เลยใช่ไหมม็อบ
โอ้โห
อ้าวเพลงถ้าครูสนใจต้อง
เอาไปหนึ่งลูก
นี่มีลำรอบกองไฟด้วยนะนี่นะครับ ลำรอบด้วยเนาะ
เป็นถ้าครูก็จะเก่งนะคะตอนเย็นนี่ค่ะลูกโป่งดีค่ะคล่องแคล่วมากเลย
ผิวเลยอ่ะ
ชนะเลิศแน่แม่ว่าครูมันถ้าครูจังเลยอะ
ถ้าเล่นเกมเป่าลูกโป่งนี่เป็นลูกครูชนะแน่เลย
นี่นะฮะ FC นะครับ
แน่นอนค่ะ
เพราะว่าฝึกมาด้วย
บรรยากาศโอ้โห
เพราะว่าเราดูแล้วค่ะตอนนี้
อลังการงานสร้าง
นานมากค่ะเป่าแป๊บเดียว
ถ้างั้นเราจะตัดเกมนี้ออกไปนะครับ
นี่นะ
FC นะ
เพราะว่าเห็นแววแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแววแล้วชนะแน่นอน
ครูแล้วค่ะ
นี่นะบ้านนะครับเนาะ ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ
อ๋อ ไม่เอาไปติดมือไปดีกว่าง่ายกว่า
เอาเขียนเขาก็ยังว่าให้เราเลยที โอ้ยมันก็ปูกับเล็บยาวอีกต่างหากมัน ขาดแล้วค่ะ
เตรียมมาเฉพาะเลย
นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ก็น่าจะ เตรียมแล้วนะครับ
สามลม
โอ้โห
แบบยาว
ลองลองวางลองก่อน เอาลองลองอย่าเอาแต่สีเดียวสิ ลองลอง
เอาสลับสีนะแม่
สามลมสามลม
ให้มันหลายสีแหน่
ผมต้องให้พ่อผู้ใหญ่เขียวเขียวยังขาด
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเนาะห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะครับ แอดไม่เคยได้มาดูเลยนะครับนี่
เอาแค่นี้อันนี้เอาเริ่มต้น
อ่ะ นี่นะครับ บรรยากาศนะวันนี้นี่ฮะ นี่คือห้องน้ำนะครับโอ้โหนี่นะ โอ้โห
ที่ครับ FC เราย้ายที่นะก็เลยภาพไม่ตรงปกนะ FC นะ
บัวก่อน
นะ
บัวก่อน โอ้ยสงสัยจะลมหมดเลย
ถ้าครูจะมีแรงสู้พ่อเป่าไหมล่ะ
โอ้ยมันขาดแล้วเนี่ยเอามา
<laughs> โอ้ย
เราย้ายจุดครับเราย้าย
โอ้ยพ่อผู้ใหญ่เอาจนตา
นี่นะฮะ
จุดคนกำลังแข็ง
จะรู้
FC
อยู่นะครับ
นะ โอ้ยจะไหววันนี้เอา
บรรยากาศวันนี้
หนึ่งแล้ว
ยังไม่เคยเป่าลูกโป่งเลย FC ทุกคน
หนึ่ง
หนึ่งแล้วนะ
อย่านึง
เออ
แม่อันนี้ก็เสียบที่อันเหมือนกันเหรอ ไออันนี้ก็เสียบเหมือนกันบ่
เสียงเหมือนกัน
สองสองสอง แล้วเราจะไหวไหม
โอ้ย
นี่ก็มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นรูปช้าง นะฮะ เป็นรูปช้าง เป็นรูปหัวใจเนาะ นี่นะครับ โอ้โห กลางคืนก็วิบวับทีเดียวนะครับ นี่ มีกวางเนาะ เป็นรูปกวางนะครับ เป็นรูปนก เป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นรูป ต้นคริสต์มาสนี่นะฮะ โอ้โหนะ มีเพิกพร้อมนะครับ พร้อมเลยทีเดียว นี่นะครับ FC สวยงามนะครับ วันนี้ ก็มาดูกัน อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ FC นะครับ มาดูกันนะฮะ นี่นะ ก็สวยงามนะ ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ย
แล้วก็เป่าก็จะของเลยเนาะ
มันต้องมีนะคนหนึ่งคนสอง เอาให้พ่อผู้ใหญ่เอาก่อน
พร้อมกันเลย
ง่าย
พร้อมกันเลยก็ได้
โอ้พร้อมกันมันจะไม่อายกันนะมัน
เตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวพร้อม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 
เข้าปากเลยค่ะ
เตรียมตัว เตรียมตัววันเดือนปี
อืม
ใหญ่กว่าเท่ากันดูสีเท่ากัน
ลุงหว่าง
ทำไมลุงหว่างเหลือกระต้อยเดียว
โอ้ยเป่าไม่ออก
อ๋อเขาใหญ่ตามตัว
อืมนี่นะครับนะ
พี่แดง
อ่า
โอ้พี่แดงนี่เตะปิ๊บดังต้องได้เยอะแน่เลยอ่ะพี่แดง
ไม่ได้เราเลยลมใส่ผมอ่ะ
คนหล่อคนไม่เป่าหรอก
ไม่ไหว
ทีละคน
นี่นะฮะ
ปอดขยาย
พอลุงหว่างใหญ่นะคนจะเป่าทีละคน เจ้าเอาพร้อมกันแล้วแกก็เลยหัวเราะก็เลยหมด
นี่นะครับ
โอ้ย คือจะเป็นลมก่อนละ นึกถึงตอนเด็กเขากินขนม แม่คอยหัวแซ่บหลายหัวเราะแล้วเพราะว่าลุงหว่างนี่ค่ะไม่เป่าพร้อมเพื่อนนะคะ
โอ้โหฮะ หมด
ลุงหว่างอย่าตดนะคะ
โอ้
โอ้ยเมื่อยเลยค่ะ ไอ้พุ่งเดียวแล้ววันที่สี่
เห็ดพวงเดียวไปเลย
แตกแตกแตก เอาไว้เป้าแข่งขันในเรื่องมือแดง
เออ
ไม่พูดนะคะเป้าบนจะบอก
เป่าแข่งขันเอาให้แตกสักอึกสามบอลสี่
แล้วแต่จะเป่าค่ะเรื่องของแต่นี่ไม่ได้กำหนดค่ะเพราะว่าใครแตกก่อนคนนั้นก็คือคนชนะ
หกรอบแตก
ข้อเป่าเยอะเดี๋ยว
แล้วจะไปมัดใส่ตรงไหนนี่
สี่รอบนี่พอดีใช่ไหม
โอ้ย
ห้ารอบตึง
จะไปวัดใส่ตรงไหน เอาไปวัดใส่กองฟางเหรอ
โอ้จะแตกเด้
เนี่ย
ได้ค่ะแล้วเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ไปเป่าให้มันแตกก็ได้
นี่นะฮะตี
อย่าให้มันเคลื่อนไหวบ่อยเดี๋ยวแตก
หกทีมันจะแตกวะเนี่ย
บรรยากาศ
น้องมาโป่งปะ
คุณไหนครับแตกปรับ3ลูกเด้อ
ไปสักก่อนลุงหวังเอาไปมัดสักก่อน
ไปมัดก่อน
นี่นะฮะ FC ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากครับ